อ้วนขึ้นป่ะเนี่ย
นิดนึงค่ะ
ตอนนี้ทำงานอะไรอะเรา
ตอนนี้เป็นนักเขียนคอนเทนต์อยู่เว็บไซต์
นักเขียนเหรออย่างนี้ก็ไส้แห้งอะดิดูลูกป้าเรียน marketing อยู่อังกฤษโอ้ยกลับมาก็สบายแล้วเงินเดือนตั้ง90,000 กว่าบาท
แล้วทัวร์เนี่ยไปทำงานยังไง
อ๋อ ก็นั่งรถไฟฟ้าค่ะแปะ
นั่งรถไฟฟ้าทุกวันเลยเหรอ
ค่ะ
โหอย่างนี้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ย
โหยังไม่มีรถขับอีกเหรอ นี่ซื้อของให้เจกไหมอะให้ป้าหรือดาวให้
อ่ะแล้วนี่เมื่อไหร่แต่งงานอ่ะ
หนูยังไม่มีแฟนค่ะ
เลือกเยอะระวังขึ้นคานนะ
ก็ไม่เป็นไรนี่คะ อยู่คนเดียวก็ไม่แย่นะคะ คืออยากโฟกัสกับเรื่องงานมากกว่าค่ะ อย่างจ็อบหน้าเนี่ย หนูกำลังจะได้ไปสัมภาษณ์
หอยจ้อน่าอร่อยอ่ะ
แล้วอย่างนี้ป้ากับม้าจะมีหลานเมื่อไหร่ล่ะ
ไม่เป็นไรตูดใหญ่ๆอย่างเนี้ยหาไม่ยากหรอก
เออตกลงเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะที่ถามเนี่ยเป็นห่วงไม่ได้เจอกันนานไงโอ้ไม่ต้องคิดมากญาติกันทั้งนั้นน่ะ
อ๋อ ไม่คิดมากแค่ญาติกันเนาะ เอออาโกใหญ่เพิ่งเกษียณนี่ ได้บำนาญเท่าไหร่อ่ะ
ก็ 25,000
ก็โอเคอยู่นะ แต่ป้าข้างบ้านหนูได้เยอะกว่านี้อีก ตอนนี้สบายไปละทำไมไม่ได้อย่างเขาบ้างอะ เออป้าสีไม่เจอตั้งนานแน่อุ๊ยผมบางลงเยอะเลยเนี่ย หน้ากระขึ้นเต็มเลยอะเออโกเล็ก ผัวไปมีเมียน้อยนี่ ไหวไหมเนี่ยโก ไม่เป็นไรเว้ยกอดกอดนะ เออนี่ลูกป้าติดยาไอนี่ อ้าวนี่ไม่รู้เหรอ อ๋อลืมไป เขาบอกเฟซบุ๊กป้านี่ โอ้ยไม่น่าบอกเลย โอ้นาฬิกาแพงมากเลยนะเนี่ย ก็มีเงินนี่นาแล้วเงิน300,000ที่ยืมป้าไปเนี่ย จะได้คืนไหมนะ
อานุ่น ทำไมพูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นบ้างไหม
คิดถึงความรู้สึกคนอื่นเนาะแล้วผู้หลักผู้ใหญ่อะเคยนึกถึงจิตใจเด็กบ้างไหม เป็นญาติกันอะก็ยิ่งต้องมีเอมพัตตีต่อกันปะ
ก็เป็นญาติกันไงมีอะไรก็ต้องพูดกันตรงๆ
ได้ งั้นหนูว่าตอบตรงๆเลยนะ เงินเดือนเท่าไหร่ เสือกอ้วนขึ้นนะ เสือก เมื่อไหร่แต่งงาน เสือก เห็นไหมพูดตรงๆใครก็พูดได้ แต่บางทีอะต้องนึกถึงจิตใจคนอื่นด้วย หยุด body shaming หยุดถามจี้จุดคนอื่น หยุดถามเรื่องการเงินส่วนตัว หรือถ้าไม่อยากจะพูดอะก็เก็บปากแล้วกินหอยจ้อไป
โน่น โน่น สรุปได้เงินเท่าไหร่เนี่ย
โกก็ พอมีพอใช้แหละ
รอก็ยังดีหางานใหม่หน่อยก็ดีนะ
ไปทำอะไรมาดำขึ้นนะเนี่ย
โตป่านนี้ยังไม่มีรถใช้
อะไรอ่ะ